Lucky Coin บริการเติมเกมเติมถูกเติมไว ปลอดภัยได้คิว High Speed สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือแอดไลน์ Lucky Coin เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับกราบสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยด้วยละกันครับ วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว Mason Greenwood นะครับผมไม้เขียวของเรานะครับ ก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่ค่าพลังค่อนข้างดูดีเลยนะครับสำหรับ Mason Greenwood มากับสไตล์ที่เป็นปีกธรรมชาตินะครับผมปีกมากผลงานนั่นเองนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ประมาณ 90 บวกๆนะครับผมจบสกอร์ 91 นะทุกคน speed นะครับผมก็ 92 ทั้ง 2 ค่านะครับผมแล้วก็ kicking power เนี่ยโอ้โห 94 นะครับแต่ข้อแรกก็จะเป็น physical contact นะครับ balance แล้วก็ stamina นะครับผมก็ได้มาในส่วนของ boost shooting นะครับสกิลที่ติดมาเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องแล้วนะครับผมแม้ว่าตัวนี้จะเพิ่มสกิลอะไรไม่ได้แต่ว่าสกิลยิงสกิลปั่นนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับแล้วก็สกิลหลบหลีกก็มีให้นะครับ ร่างนี้ก็สามารถไปเปิดไปจัดกันได้นะครับที่นั่นก็เปิดฟรีได้มานะครับผมเปิดทอง 100 ไม่ออกนะครับพอเปิดฟรีได้เฉยโอเคได้ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่า Mason Greenwood ดีหรือไม่ดีนะครับผมเก่งหรือไม่เก่งเนาะนะครับถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ยุค 2020 นะครับที่แบบ Mason Greenwood ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะ peak มากๆนะครับใครถ้าแบบ เล่นภาค PES สมัยก่อนอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็จะรู้สึกว่า Mason Greenwood เนี่ยเป็นอีกตัวที่เก่งแล้วก็คมนะครับซ้ายขวาค่อนข้างที่จะ ครบเครื่องเลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันละกันครับวันนี้ก็อยู่ในการลง rank ละกันครับทุกคน เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสัก 2 แมตช์ละกันนะครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะสำหรับ Mason Greenwood นะครับผม ไปเริ่มกันเลยกันครับ โอ้คู่แข่งคนนี้ค่อนข้างที่จะ เล่นกวนๆนิดนึงนะทุกคนดู <laughs> แล้วฝั่งเราเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามาที่จังหวะนี้ครับโจสกิมิดให้มา แล้วไปที่เบลโดโมดิ จะตัดให้แล้วฝั่งเรานี่พร้อมตลอดครับพร้อมเสียประตู <laughs> โอ้จังหวะนี้ยังไงยังได้อยู่ครับเดี๋ยวออกไปที่โมดิเลย เมสันกรีนวูดครับจังหวะนี้จ่ายต่อเนื่องไป ก็ค่อนข้างที่จะลงมารับบอลอยู่นะครับผมไม่ได้แบบไปยืนลายบนเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นปีกด้วยแหละนะครับผมแต่ว่าเวลาเกมรุกเนี่ยเขาก็รู้จักที่จะขึ้นเกมแล้วก็เข้าพื้นที่ ควรที่จะเป็นนะครับผมบางตัวเนี่ยเป็นสไตล์เดียวกันแต่พอเราจับไปยืนหน้าเป้าเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นสไตล์นี้นะครับกรีนวูดเนี่ยพอเพื่อนได้บอลปุ๊บเขาจะวิ่งเห็นไหมครับขึ้นมาแล้วนะครับผมจากลายแดนกลางแล้วก็มารอเก็บบอลช่วยเพื่อนนะครับผมตรงนี้ พักมาที่เดบรอยให้ไปที่เอโต้เนี่ย จังหวะนี้เลือกที่จะยิงเองนะครับแต่ว่ากรีนวูดเนี่ยก็วิ่งเติมเข้ามาช่วยแล้วนะครับเผื่อที่จะจ่ายให้เขายิงก็ได้นะครับผม ตัวนี้เหมาะเลยนะถ้าใครแบบไม่มีหน้าซ้ายโหดๆนะครับ นิชินาก็ปรับเมสซี่ลงมาเล่นเป็น SS แทนนะครับเลือกที่จะใช้กรีนวูดในตำแหน่งหน้าเป้าครับ เดี๋ยวตัดมาที่จังหวะนี้ครับเบลติจี้หน้า Mason Greenwood พลิกเข้าในให้ไปที่เดบรอยเดบรอยแทงต่อไปที่เอโต้ครับเอโต้จังหวะนี้เอียงแล้วเข้าขวาไม่ผ่านครับโอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ นิดเดียวจริงๆครับ เดี๋ยวหาจังหวะให้กรีนวูดก่อนครับจังหวะนี้ ไปกันที่ฟิลิปลามครับไป เดบรอยยกให้เอโต้เอโต้เมสซี่เลยครับจังหวะนี้แล้วกรีนวูดมารอแล้วครับดูการเลี้ยงลายของเขาครับโอ้โหมาแบบนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วครับแล้วก็ outside curler เข้าไปครับลูกนี้โอ้โห ยิงคมกริบเลยครับลูกนี้ ไม่น่าเหลือเลยครับจะเป็นตัวไหนก็ไม่น่าเหลือครับถ้ามาแบบนี้แต่ว่าก็เลี้ยงลายดีมากๆครับผมดูว่า AI ค่อนข้างดีเลยครับสำหรับ Mason Greenwood ร่างนี้ก็เป็นอีกร่างนะครับที่ควรสะสมนะที่เรามองว่าเป็นร่างที่ควรที่จะเก็บไว้เล่นนะครับผม Mason Greenwood ก็น่าจะถูกใจแฟนผีหลายๆคนนะครับผมใครที่รักที่ชอบก็เปิดจัดกันได้ครับแล้วให้มาที่เอโต้จังหวะนี้เอโต้ assist ไปให้อีกหนึ่งครั้งและลูกนี้นิดเดียวครับแต่ว่าก็ยังซ้ำเข้าได้เลยครับ โอ้โหลูกนี้นะควรที่จะได้แล้วนะครับผมแต่ว่าก็จวนตัวไปนิดนึงเลยครับ Mason Greenwood ไม่ได้แบบมีมุมให้หักหนีเท่าไหร่ครับ ไปกันที่เอโต้ครับจังหวะนี้ให้มาที่กรีนวูด ยังโดนเบียดครับแต่ว่ายังไปจิ้มบอลกลับมาได้โอ้แต่ไม่ได้ยิงเลยครับจังหวะนี้ นิดเดียวจริง โอ้วนเวียนกันครับจังหวะนี้ ให้ไปที่โมดิตกรีนวูดดูความแข็งแกร่งครับความแข็งแกร่งก็พอได้อยู่ครับแล้วก็จ่ายให้เมสซี่จังหวะนี้เมสซี่วนแล้วเข้าพื้นที่โอ้โหแต่ลูกนี้ไม่ผ่านกูตัวครับ โอ้นิดเดียวจริงครับ ควรที่จะได้แล้วนี่ครับผมลูกนี้เป็นควรที่จะเป็นลูกที่3กรีนวูดน่าจะมี assist แหละครับถ้าได้เมื่อสักครู่ครับแต่ยังไม่ได้ครับแล้วมาพลิกยิงเองโอ้โห จังหวะยิงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะทุกคนแม้ว่าค่าพลังการยิงอยู่ที่94แต่ว่าพอพลิกยิงหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยก็ ไม่เท่ากับเมสซี่ร่างชื่อแนวใช้นะครับผมถ้าจะระยะหวังผลจริงๆก็ต้องเป็นเมสซี่อยู่ดีนะแต่ว่าก็ลองจับมายืนทดแทนได้แหละครับสำหรับกรีนวูดครับ ไปที่ฟิลิปลามมาเกเลเล่แทงออกไปที่เดบรอยจีเข้ากลางมาให้ไปที่ฟิลิปลามออกไปด้านข้างครับริมเส้นตัดเข้ามาให้กับเอโต้จิ้มแล้วยังไงพลิก โอ้โหจังหวะนี้จะให้กรีนวูดเลยครับแต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ครับ ก็ไม่เป็นไรเลยครับจังหวะนี้แล้วให้มา ฟิลิปลามดึงกลับให้ไปที่บรอยเดบรอยพลิกวนเข้ากลางครับแต่เมสซี่ให้มาต่อเนื่องมาโมดิตแทงเลยแล้วกรีนวูดให้ไปที่เมสซี่เมสซี่โดนประกบ2ครับแมตช์นี้ โอ้ก็แมตช์แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมกับผลงาน ยิงไป1ประตูครับแล้วก็ มีอีกลูกหนึ่งที่บอลทะลักไปถึงเอโต้ก็ โหดๆอยู่นะนี่ครับที่เรามองว่าก็ได้อยู่อะนี่ครับผมแต่อาจจะไม่ได้โหดมากแต่ว่าก็ <laughs> ยังโหดอยู่แต่ถ้ามาเป็นร่าง big time เนี่ยโหดแน่นอนนะครับสำหรับกรีนวูดพิ้วอยู่แล้วเนาะนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับผมเนี่ยก็ได้คะแนนไปที่ 7.5 นะครับแต่ว่าไม่ได้ man of the match ครับแมตช์นี้ เดี๋ยวไปต่อกันแมตช์ที่2แล้วกันครับดูกันยาวๆครับสำหรับ Mason Greenwood ครับ ไปที่ฟิลิปลามครับจังหวะนี้ยกให้ดูครับการวิ่งหาสอดลาย จังหวะนี้นิดเดียวจริงๆครับเหมือนจะ มีโอกาสนะถ้าแบบโยนให้เขาบ่อยๆครับสำหรับกรีนวูดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลงมารับบอลช่วงกลางๆสนามด้วยนะครับแล้วก็วางยาวแบบนี้ได้นะครับสำหรับกรีนวูดเนี่ย วางยาวแม่นครับแต่ว่าเมสซี่จังหวะนี้ ทำกินเองไม่ได้เลยครับความเร็วไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับร่างนี้แล้วกรีนวูด ลูกนี้เกือบได้เหมือนกัน เปโดรตอเรสจิ้มมาแล้วเบลลิงแฮมเรียบร้อยก่อนเลยครับฝั่งเรา โดนเขากระหน่ำเข้าไปแล้วครับแล้วกรีนวูดพลิกมาเอโตแล้วแทงดูครับความเร็วของกรีนวูดครับโอ้โหเข้าพื้นที่แต่จังหวะนี้มัน นิดเดียวอีกแล้วครับ <laughs> คือเดอะบอยเนี่ยคือ มันก็เป็นจังหวะเกมด้วยแหละนะครับผมแต่ว่าความเร็วของกรีนวูดเนี่ยเรียกได้ว่าฉีกกองหลังได้เลยเนี่ยทุกคนเนี่ยวางยาวแต่ละครั้งเนี่ยหวังผลได้เลยครับแต่เอโต้จังหวะนี้เอาบอลลงโอ้โหเขาสกัดแม่นมากครับคนนี้ โอ้ดีทุกอย่างนะครับแต่เหลือจังหวะสุดท้ายครับแมตช์นี้ แล้วเมสซี่พลิกให้กรีนวูดไปฝั่งขวาอ่ะไม่ใช่สิ ไปฝั่งขวานั่นแหละถูกต้องแล้ว <laughs> แต่จังหวะนี้ก็โดนสกัดเหมือนเดิมครับโอ้ค่อนข้างที่จะอ่านเกมดีมากๆครับสำหรับคนนี้ สกัดค่อนข้างแม่นเลยแล้วกรีนวูดพลิกยิงลูกนี้ จังหวะนี้ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้นะครับในมุมมองที่แนวก็ อาจจะยังเป็นตัวที่แบบปั่นแถว2ได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ เพราะว่าค่าการปั่นอาจจะไม่ได้เยอะครับแต่ว่าการจบสกอร์เนี่ยก็ใช้ได้เลย แต่จังหวะนี้ก็พร้อมพลาดเลยครับฝั่งเราเนี่ยพอไม่ได้ก็พร้อมโดน แล้วไปที่ฟิลิปลามเลย ฟิลิปลามให้ไปที่เอโต้ไม่ถึงเลยครับเอโต้ก็ไม่วิ่งฉีกมาเอาบอลเนี่ยผมวิ่งไปตรงกลางสนาม แล้วจอจินเชอร์จิโญ่ครับจังหวะนี้โอ้โหทำอะไรก็ดีไปหมดครับฝั่งนั้นก็ต้องยอมเขาเลยครับแมตช์นี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตัดบอลได้เก็บบอลได้ค่อนข้างดีเลยครับ สำหรับ AI ฝั่งนั้นครับฝั่งเราเนี่ยพร้อมเลยครับแมตช์ไหนที่ไม่เอาอะไรแล้วก็แบบนี้เลย <laughs> แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะยำใส่เราเยอะเหมือนกันนะทุกคนโดนไปแล้ว4 เมตรครับ โอ้การคุมกองหลังของเขาค่อนข้างดีครับคนนี้ก็ต้องยอมรับฝีมือเขาแหละ โยนขึ้นหน้ามาเบลเลโดเก็บได้ ให้ไปที่แดนกลางก็ยังไม่มีตัวรับบอลเลยครับฝั่งเรา ก็จบไปครับแมตช์นี้ก็เอาเป็นว่ากรีนวูดก็ให้คะแนนไปที่8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับอาจจะยังไม่ได้เวอร์มากนะทุกคนแต่ว่าก็สามารถที่จะเอามาเป็นตัวแทนกองหน้าถ้าฝั่งซ้ายใครไม่มีเนาะก็ไปจัดได้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม